รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ เวลาดีๆของทุกคนในครอบครัว
โดยในวันนี้นะคะเรามีบรรยากาศดีๆจากกิจกรรมธรรมสัญจรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมาฝากให้ทุกท่านได้ร่วมทัศนาด้วย รับรองว่าพิเศษอย่างแน่นอน ไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ในวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมา พุทธปัญญาชมรมบริษัท cpall จำกัดมหาชน ได้มีโอกาสนำคณะผู้บริหาร พนักงานของบริษัทและครอบครัว รวมทั้งสมาชิกผู้สนใจกิจกรรม เดินทางไปไหว้พระ ทำบุญ ทำกิจกรรมจิตสาธารณะ และทัศนศึกษา โดยในครั้งนี้เราเดินทางกันไปยังจังหวัดนนทบุรีค่ะ จุดหมายแรกของเราก็คือวัดสามงาม ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี วัดแห่งนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนนทบุรี แห่งที่สอง มีการจัดค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปมาหลายต่อหลายรุ่น ด้วยความตั้งใจที่จะส่งเสริมพัฒนาคนในสังคมให้มีความเจริญทางจิตใจมากขึ้นนั่นเอง ก่อนจะไปร่วมกิจกรรม เรามาชมบริเวณวัดกันสักนิดก่อนนะคะ บริเวณวัดมีพื้นที่กว้างขวาง ภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย นามว่าหลวงพ่อนนทวัฒน์ ด้านหลังพระประธานเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง รูปเจดีย์ชเวดากอง เนื่องจากที่นี่มีชุมชนชาวพม่าอยู่อาศัยโดยรอบ และจะมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ด้วย ส่วนด้านข้างก็จะเป็นภาพเรื่องราวของรามเกียรติ์ ประตูหน้าต่างก็แกะสลักสวยงามมากๆเลยค่ะ กิจกรรมธรรมสัญจรในวันอาสาฬหบูชาของทาง cpall ในปีนี้ ดำเนินการภายใต้ชื่อกิจกรรม ปลูกป่า ปลูกธรรม นำโดยคุณยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท cpall จำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงานพุทธปัญญาชมรม ชมรมจิตสาธารณะ cpall ศูนย์กระจายสินค้า โรงเรียนเจริญรัฐอุปถัมภ์ เรือนจำบางขวาง องค์กรส่วนท้องถิ่น และพุทธศาสนิกชนผู้สนใจทั่วไป จัดกิจกรรมให้ผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันทำความดี ส่งเสริมพุทธศาสนา สวดมนต์
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เจริญสติภาวนา ทำบุญและทำกิจกรรมจิตสาธารณะไปพร้อมกัน ด้วยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำความสะอาดบริเวณวัด และปลูกต้นไม้สร้างภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น และถวายผ้าป่าสามัคคี เพื่อการบูรณะโรงครัว ณ วัดสามงามแห่งนี้ โดยมีพระมหาสมบัติสิริวัณโณ เจ้าอาวาสวัดสามงาม อำเภอบางบัวทอง เป็นประธานฝ่ายคณะสงฆ์ เพื่อให้พนักงานได้ร่วมทำบุญ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปพร้อมๆกับการทำประโยชน์เพื่อชุมชนอีกด้วย
สร้างวัดสร้างคนสร้างบุคลากร สร้างเยาวชนให้เป็นคนดีโยม เป็นความปรารถนาดีของหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดนะท่านปรารถนาตั้งสำนักปฏิบัติธรรมเพื่อให้ญาติโยมต่างๆมา มาปฏิบัติธรรมนะ ใครมีโอกาสจะมาปฏิบัติธรรมก็ได้โยมนะสองคืนสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้วัดเปิดโอกาสไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งใดทั้งสิ้นนะโยมนะ
หลังจากได้ไหว้พระสวดมนต์แล้ว วันนี้เราจะได้ฟังธรรมบรรยายจากพระสุธีวชิระปฏิภาณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และประธานเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดีอีกด้วย เรามาเตรียมสดับรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
วันนี้ เป็นวันสำคัญของพุทธบริษัท เป็นวันที่เราท่านทั้งหลาย ได้หวนลำลึก ถึงธรรมะ ธรรมชาติ และธรรมดา วันนี้มีสามธรรมนะโยมนะ หนึ่ง ธรรมะ สอง ธรรมชาติสาม ธรรมดา ในสามธรรมเนี่ย ถ้าใครยิ่งใกล้ชิด ใจเราก็เป็นสุข ยิ่งใช้ก็ยิ่งคุ้ม ยิ่งเอามาอยู่ใกล้ตัวก็ยิ่งเป็นมงคล อ้าวถามญาติโยมทุกท่านมีคุณยุทธศักดิ์เป็นต้น ตั้งแต่มกราคมจนถึงวันนี้เหนื่อยไหมท่าน เหนื่อยไหมโยม เหนื่อยไหม ใครไม่เหนื่อยเลยยกมือ มีสี่ท่านไม่เหนื่อยเลยห้าท่านข้างหลังด้วยหกท่าน โยมพี่ก็ไม่เหนื่อยใช่ไหม ตั้งแต่ปีใหม่จนถึงวันอาสาฬหบูชาโยมท่านใดไม่เหนื่อยเลย มีอยู่หกท่าน แสดงว่าที่ผ่านมาโยมไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอก <laughs> ถ้าโยมไม่เหนื่อยเลยแสดงว่าวันๆโยมน่าจะไม่ได้ทำอะไรละ แต่ความเหนื่อยเป็นปุ๋ย ความเหนื่อยเป็นพื้นฐาน ของคนทำงานที่จะเบิกบานในชีวิต อ้าวคนโยมท่านใดเหนื่อยกายยกมือ สี่ หก แปด สิบสี่ สิบหก โยมช่วยยกพร้อมกันอาตมาจะนับง่ายโยม โยมท่านใดเหนื่อยกายยกมือ อ้าวเยอะหน่อย ท่านใดเหนื่อยใจยกมือ เยอะกว่าเดิมอีก ท่านใดเหนื่อยทั้งกายและใจยกมือ ค้างไว้โยม ท่านใดทำงานแล้วเหนื่อยทั้งกายและใจแนะนำให้ลาออก จะมีคนเข้ามาเหนื่อยแทนโยมอยู่ท่าน แต่ลาออกในที่นี้ไม่ใช่ลาออกจากงาน ไม่ใช่ลาออกจากการบริหาร แต่ลาออกจากความเหนื่อยความท้อความเบื่อความทุกข์ ลาออกได้นะ เอาลายังไงล่ะพระคุณเจ้า หนึ่ง หายใจลึกๆแล้วนึกถึงหนี้สิน ฮัลโหล โยมจะยับยั้งชั่งใจได้นานพอสมควร แต่ที่โยมเหนื่อยโยมท้อโยมก็ตัดพ้อต่อว่าจะทำนั่นทำนี่ไม่ไหวและไม่เอาละ แต่ก็เห็นโยมตื่นมาทำงานทุกเช้าเนี่ยท่าน เพราะฉะนั้นคุณโยมมีคาถาประคองใจ ใครเหนื่อยพระโบราณท่านสอนอย่างนี้เชิญญาติโยมประนมมือขึ้นนะ ภาวนาเสียงดังๆว่าตามพระอาจารย์ อย่าใจเติบเสิบสารการจับจ่าย อย่าใจแตกแหลกสลายหลายเมียผัว อย่าใจตกทุกภัยอย่าไหวกลัว อย่าใจต่ำทำชั่วมั่วโลกี อ้าวได้ทุกท่านว่าพร้อมๆกันหนึ่งสองสามเริ่ม พระอาจารย์จะขึ้นต้นคุณโยมต่อท้ายกันแล้วกันนะน่าจะง่ายกว่านะ อย่าใจเติบเสิบสารการจับ อย่าใจแตกแหลกสลายหลายเมีย อย่าใจตกทุกภัยอย่าไหว อย่าใจต่ำทำชั่วมั่วโล อย่างนี้ง่ายไหมโยม ง่าย ครูอนุบาลเขาก็สอนเด็กแบบนี้แหละโยม เติมช่องว่างให้เต็มว่ากัน เอาเอามือลงทุกท่าน หนึ่ง อย่าใจเติบใจเติบคือใจใหญ่ เสิบสารคือสุรุ่ยสุร่ายเห็นช้างขี้ เก็บขี้ช้างมาขายท่าน จะไปขี้ตามช้างก็สุรุ่ยสุร่าย เห็นช้างขี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปขี้ตามช้าง ก็ทำอะไรตามฐานะที่เราพออยู่พอมี ที่ภาษาไทยโบราณว่าอุ้มชูตัวเองได้นะ อุ้มชูตัวเองไม่ใช่ไม่เป็นหนี้นะ เป็นก็เป็นเถอะแต่ขอให้เป็นหนี้ที่มีค่า เป็นหนี้ที่สร้างฐานะครอบครัวเพื่อลูกเพื่อหลานนั่นไม่ใช่ใจเติบ ประการที่สองอย่าใจแตกแหลกสลายหลายเมีย ผัว อ้าวถามโยมพี่ผู้หญิงทุกคนทุกท่าน รักษาศีลกับรักษาสิวโยมจะรักษาอะไรก่อน สิวเห็นไหมโยม โยมก็ให้ความสำคัญภายนอกมากกว่าภายในเอาถามต่อคุณโยม ถือศีลกับถือสาที่ผ่านมาโยมถืออะไรมากกว่ากัน ศีลหรือสา มีคนมาชมโยมโยมชอบไหม มีคนมาด่าโยมโยมเกลียดไหม แล้วในแต่ละวันแต่ละวันที่โยมทำงานชมคนอื่นกับนินทาชาวบ้านโยมทำอะไรบ่อยกว่ากัน เจริญพรเห็นไหม โยมก็นินทาเขาและโยมก็บอกว่าอย่ามาว่าฉันนะ แต่ถ้าโยมไปถือสาปัญหามันก็เกิด แต่ถ้าโยมถือศีลปัญหาก็สิ้นสุด อยู่ที่ว่าใจเราจะถือศีลหรือถือสา วันนี้จึงถามโยมพี่ผู้หญิงว่า ถ้าคุณโยม มีลูกดีหนึ่งคน กับโยมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โยมจะเลือกอะไร ลูกดีหรือถูกลอตเตอรี่ มั่นใจนะ ถ้าถูกเมื่อไหร่ถวายวัดสามงามให้หมดนะ ถ้าโยมบอกโยมจะเอาลูกก็ อ้าวคำถามที่สอง ถ้าโยมถูกลอตเตอรี่สิบสองล้าน กับลูกหลานดีหนึ่งคนโยมจะเลือกอะไร เริ่มเอาทั้งสองอย่างแล้ว <laughs> ลอตเตอรี่ก็เอาลูกหลานก็เอาใช่ไหมท่าน แสดงว่าสุขทั้งภายในสุขทั้งภายนอกอ้าวคำถามสุดท้าย ถ้าโยมถูกลอตเตอรี่สิบสองล้าน กับเลิกกับสามีโยมจะเอาอะไร นั่นโยมเริ่มใจแตกแหลกสลายแล้ว เริ่มไม่รักครอบครัวแล้ว <laughs> โยมบางคนบอกไม่เป็นไรสิบสองล้านหาใหม่ง่ายกว่าว่ากัน ไปหาใหม่มันไม่ได้ดีเหมือนไอ้คนเดิมก็มีนะ อ้าว พูดมาถึงตอนนี้คุณโยม ใจเติบ ใจแตก สองประการนี้แหละคุณโยมทำให้ชีวิตเราวุ่นวาย บางคนขออภัยท่าน กู้หน้าด้วยการกู้หนี้ สุดท้ายก็ต้องหนีหน้าเพื่อหนีหนี้ เดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่ปากเกร็ดเดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่บางรักเดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่ประชาอุทิศเดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่บางกรวย ย้ายปีหนึ่งสี่ห้าที่ ที่ย้ายเพราะอะไรโยมได้งานใหม่หรือว่าหนีหนี้ หนีหนี้เพราะว่ากู้ที่นี่เอาไปโปะที่นั่นกู้ที่นั่นเอามาโปะที่นี่สุดท้ายก็ต้องหนีหนี้เพราะ กู้หนี้มากู้หน้า ภาษาโบราณท่านจึงกล่าวว่า อยู่อย่างจนไม่มีวันจน อยู่อย่างรวยไม่มีวันรวย ถ้าอยู่อย่างจน พอประมาณ รู้ประมาณ ภาษาพระท่านใช้คำว่ามัตตัญญุตา โภชเนมัตตัญญุตา รู้จักประมาณในการบริโภค วันนี้คุณโยม ถ้าเรารู้จักประมาณในการบริโภค หนี้ก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าไอ้นั่นก็ต้องมีไอ้นี่ก็ต้องได้ไอ้นั่นก็ต้องใช้ของมันต้องมีเนี่ย หนี้มันจะเยอะ แต่ถ้าใช้พอประมาณใช้ความพอดีเอามีก็ใช้ท่านไม่มีก็อดออมไว้ก่อน ภาษาโบราณท่านจึงสอนว่า ถ้าไม่อยากทุกข์เพราะเป็นหนี้ ให้รู้จักประมาณในการใช้สอยทรัพย์สินที่มี อ้าวคุณโยมสังเกตดิ เวลาคุณโยมไปทำบุญเนี่ย แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันโยมใช้แบงค์อะไร แบงค์ยี่สิบก็เหมาะกับตรีมวันนี้แหละ ปลูกป่าเขียวขจีกันทั้งวัดไปเลยท่าน แต่สิ่งสำคัญ ทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป วันนี้คุณโยมมาปลูกป่าคุณโยมมาเวียนเทียน คุณโยมมาร่วมกันปฏิบัติธรรมทำวัดเช้าเนี่ย ได้บุญไหมโยม ได้บุญเกิดจากความตั้งใจก่อนทำขนาดทำเต็มใจหลังจากทำแล้วสบายใจ ประการที่สามคุณโยมอย่าใจตกทุกภัยอย่าไหวกลัว สามปีที่ผ่านมาโควิดมาเยือน คุณโยมเห็นความมีสติเรามากขึ้นไหม โยมใส่แมสไหม ใส่ แล้วการใส่แมสนี่ดีป้องกันตัวเองด้วย แล้วดียิ่งกว่านั้นคือโยมนินทาใครเขาก็อ่านปากโยมไม่ออก โยมจะว่าอะไรใครโยมก็งุบงิบงุบงิบอยู่ในแมสนะท่าน เพราะฉะนั้นใส่แมสไว้คุณโยมน่าจะนินทาใครเขาน่ะ แต่ถ้าคุณโยมไม่ใจตกหมายความว่า มีใครมาว่าร้ายมีใครมาใส่ร้าย มีใครมาสื่อสารในทางที่ไม่ดี แต่คุณโยมรักษาใจโยมได้นั่นแหละ เป็นผู้ปฏิบัติธรรม อ้าวถามคุณโยม ถ้ามีคนมาชมโยม กับคนนินทาโยม โยมชอบใคร ชอบชมแต่หากชีวิตเรามีแต่คำชมในท่าน มันจะสมบูรณ์ไหมโยม ไม่สมบูรณ์ก็พระพุทธเจ้ารับสั่งว่าสุขคู่กับ ทุกข์สรรเสริญคู่กับ นินทามีลาภคู่กับ เสื่อมลาภมียศคู่กับเสื่อมยศ เมื่อมีสุขก็มีทุกข์แต่ถ้าเราอยากมีจิตเป็นปกติ ต้องบริหารจัดการความทุกข์ ประการที่สี่ท่าน อย่าใจต่ำทำชั่วมั่วโลกี โบราณท่านสอนไว้น่าคิดคุณโยม หนึ่ง อย่าเห็นแก่เล็กแก่น้อย สอง อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย อ่าคุณโยมพี่ๆข้างหลังจากคลังสินค้าบางบัวทองเนี่ย โยมเข้าไปห้องน้ำโยมเจอทองหล่นอยู่ในชักโครกโยมจะเก็บไหม เก็บ เก็บมาเช็ดล้างอย่างดีห่ออย่างดีใส่กระเป๋าเดี๋ยวเย็นนี่ไปตลาดบางบัวทองเอาไปขายซะหน่อยว่างั้น ความหวังมันทำให้ความทุกข์น้อยลง ไปถึงที่ตลาดบางบัวทองหน้าวัดละหารร้านทองพลิกไปพลิกมาปลอม ทุกข์ไหมโยม ทุกข์ อ้าวถามคุณโยมทุกท่าน ถ้ามีเงินหล่นอยู่หน้าอาตมาล้านหนึ่งอาตมาจะเก็บไหม เก็บไม่เก็บ โยมอย่านิสัยตัวเองมาตอบสิโยม อาตมาไม่เก็บ อาตมาจะเอาย่ามวางทับไว้ก่อน แสดงว่าอาตมาจิตบริสุทธิ์ไหม เริ่มจะเป็นยังไงท่าน อยากจะได้เขาเห็นแก่เล็ก แก่น้อยภาษาพระโบราณท่านจึงสอนว่าพระมีราคาแค่บาทเดียวนะ พระนี่มีราคาแค่บาทเดียว ไปเอาของมีค่าเขามาบาทเดียวก็หมดความเป็นพระ เพราะฉะนั้นไม่เห็นแก่เล็กแก่น้อยเราจะได้ไม่ถูกคนว่าคนนินทา สอง ไม่มองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย อ้าวคนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำคนนั้นก็ทำเห็นเขาทำกันไปทั่วฉันทำบ้างจะเป็นอะไรวะงั้น เราก็อย่าไปทำตามที่เขาทำในทางที่ไม่ดีความดีที่คนอื่นเขาทำมีไหมโยม มี
คงต้องขอเก็บบางส่วนไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะตอนนี้เรามีสิ่งดีๆจากน้องเป็นหนึ่ง รออยู่
ช่วงธรรมะพาเพลิน ภาษาอังกฤษติดธรรมะวันนี้เป็นหนึ่งขอนำข้อคิดสะกิดใจมาให้ลองฟุตฟิตฟอร์ไฟกันสักหน่อยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ กับคำว่า เมื่อคุณให้อภัย คุณจะรู้สึกดีขึ้น และเมื่อคุณปล่อยวาง คุณจะโตขึ้น When you forgive, you heal. When you let go, you grow. When you forgive, you heal. When you let go, you grow. อย่าร้องไห้เพราะมันจบลง จงยิ้มเพราะมันเกิดขึ้น Don't cry because it's over. Smile because it happened. Don't cry because it's over. Smile because it happened. ความเจ็บปวดของเมื่อวานจะกลายเป็นความเข้มแข็งในวันนี้ The pain of yesterday is the strength of today. The pain of yesterday is the strength of today. มันเป็นแค่วันแย่ๆ ไม่ใช่ชีวิตแย่ๆ It's just a bad day, not a bad life. It's just a bad day, not a bad life. เราอาจจะไม่มีวันที่ดี แต่เราสร้างวันที่ดีได้ We do not have a great day. We make a great day. We do not have a great day. We make a great day. ให้อดีตทำให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ไม่ใช่ทุกข์ใจกว่าเดิม Let your past make you better, not bitter. Let your past make you better, not bitter. สิ่งที่กำลังจะมาถึงนั้นย่อมดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วแน่นอน What is coming is better than what is gone. What is coming is better than what is gone. หากสมาชิกท่านใดมีศัพท์ธรรมะภาษาอังกฤษที่น่าสนใจก็แบ่งปันกันเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัดเซเว่น at gmail dot com ค่ะ
สื่อสารกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ทีมงานรายการพุทธปัญญาภิรมย์จะได้ทราบว่าแฟนรายการของเราสนใจในเรื่องอะไรบ้าง
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ